สวัสดีครับผมเทิดศักดิ์ใจมั่นโค้ชยอง FC ผมรับหน้าที่เป็นโค้ชกองกลางในรายการ ALTV Football Star Camp 2023 กองกลางที่ดีเราต้องมี1นะครับการมองที่ดี นะครับถ้าเรามีการมองที่ดีเราจะเกิดการตัดสินใจนะครับพอเกิดการตัดสินใจเราก็สามารถตัดสินใจในสนามได้ดีนะครับน้องๆเยาวชนทุกคนที่ต้องการฝึกกองกลางแล้วต้องการพัฒนาหรือในระดับอนาคตที่อยากจะติดทีมชาติเหมือนที่เราดูในอย่างเราอยากเห็นเดบรอยอยากเล่นเหมือนเดบรอยอยากเล่นเหมือนเจธนาทิพย์เราต้องมีการมองที่ดีคือการสแกนนะครับพอเกิดการสแกนแล้วก็จะไปเกิดการตัดสินใจสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคเราไม่ว่าจะเป็นการ passing น้ำหนักฟุตบอล speed บอลการเล่นในการ support เพื่อนในการเล่นในกลุ่มเล็กๆครับผม สำหรับเกมการคัดของผมในรูปแบบกองกลางนะครับก็จะมีอันดับแรกก็คือ passing and dribbling ก็คือการส่งและการเลี้ยงในการ passing ก็จะมีการ pass นะครับแล้วก็ตบกลับแล้วก็ส่งให้ตัวที่3นะครับพอส่งตัวที่3แล้วตัวที่3ก็ เลี้ยงไปด้วยความรวดเร็วนะครับนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เราให้คะแนนจาก part แรกเสร็จแล้วเราก็จะเป็น part ที่2ก็คือพอส่งไปให้ตัวที่3แล้วตัวที่2ก็ ไป support เล่น1 1 2นะครับแล้วก็ dribbling เหมือนเดิมนะครับก็จะมี2 part ใน passing and dribbling ครับผมเกณฑ์ในการคัดของผมนะครับในการ passing และ dribbling เราจะมี3หัวข้อที่ให้คะแนนนะครับ1น้ำหนักบอลและ speed บอล2อย่างที่บอกครับการสแกน3ก็คือการ dribbling นะครับในการ slope กับกลวยหรือกับหุ่นรู้ด้วยว่าน้องๆทุกคนจะเลี้ยงด้วยมีความคล่องแคล่วว่องไวหรือเลี้ยงด้วยมีการมองหรือไม่ครับผม ก็รายละเอียดของ part ที่ 2 ก็คือ small size game นะครับเราจะเล่น7ต่อ7นะครับ7ต่อ7เราจะมี2ประตูเล็กในการยิงประตูให้น้องๆได้ยิงประตูแต่สิ่งสำคัญที่สุด โค้ชนะครับผมจะคัดเลือกในกองกลางน้องๆทุกคนไม่ต้องตกใจว่าตำแหน่งนี้ทำไมผมต้องไปเล่นตรงนี้ทำไมกองกลางต้องไปเล่นด้านข้างมันเราไม่ได้ดูจากตรงนั้นเราดูเรื่องรายละเอียดนะครับไม่ว่าอย่างที่บอกมาตั้งแต่ทีแรกก็คือ1การมองสแกนนะครับน้ำหนักฟุตบอล speed บอลนะครับ แล้วก็เรื่อง support play กับเพื่อนเป็นยังไงนะครับในสนาม small size game เราจะดูทั้งหมดเลยครับผมเราจะประเมินคะแนนจากตรงนั้นมาจาก passing dribbling มาสู่ small size game ด้วยครับผม และนี่คือ2รูปแบบนะครับอยากให้น้องๆทุกคนนะครับฝึกซ้อมและก็เตรียมตัวให้ดีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วมาเจอกันในวันที่14ตุลาคมในรายการ ALTV Football Star Camp 2023 ครับ